บอกว่าจะทำสามองค์ประกอบ เชื่อมต่อระบบข้อมูลบริการสุขภาพดิจิทัล Thailand Health Atlas ใครเคยได้ยินคำว่า Thailand Health Atlas บ้างครับ แปลเป็นภาษาไทยว่า แผนที่สุขภาพประเทศไทย อยู่ตรงไหนฮะ หาในขาวคาดแดงไม่มีเลย ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงบัตรทองนี้ได้เพิ่มขึ้น ปี หกแปด ท่านตั้งเป้าไว้เกือบ ยี่สิบ ล้านคนนะท่านประธาน ถือว่าสูงมากนะ นับจนถึงตอนนี้นะครับ เหลือเวลาอีกสี่เดือนเนี่ยท่านทำได้ประมาณ สิบสองล้านแปด เอาจริงๆไม่ได้แย่ท่านประธาน ว่าด้วยก่อนความเป็นธรรม ถ้าดูแค่ตัวเลข แต่เราเห็นว่าโครงการนี้สรุปแล้วอย่างในกรุงเทพเนี่ย ท่านเอาร้านขายยาเข้ามาร่วมบริการด้วยถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่ท่านตัดออกคือคลินิกชุมชนถูกปิดไปเป็นเบือ โรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งถอนตัวออก เพราะ เขาพูดนะฮะ เขาบอกว่าเขาถูกเบี้ยวหนี้ ท่านเลยเอาร้านขายยาเนี่ยเข้ามากองรวมกัน แล้วท่านก็บอกว่าใครเป็นหวงเป็นหวัดเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยไปรับยาได้ คนเขาก็ไปรับพารากันนะครับ แล้วท่านก็นับแล้วว่านี่แหละทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขใช้งบบัตรทองได้โดยสะดวกมากขึ้น แต่จริงๆคือไปรับยาที่ร้านขายยา เศรษฐกิจสุขภาพมาถึงปุ๊บต่อยอดภูมิภูมิปัญญาไทยก่อนเลยนะ แล้วท่านก็เลยออกนโยบายนี้มาสไลด์ถัดไปครับ ต้องใส่กรอบทองไว้ให้เลย คือตั้งเงินระวัง ตั้งเงินรางวัลให้เบิกจ่ายยาสมุนไพร สไลด์ถัดไปครับ แล้วท่านไปตั้งที่ไหน ท่านตั้งในโรงพยาบาลแพทย์แผนปัจจุบัน ผมไม่ได้บอกว่ายาสมุนไพรไม่ดี ผมเองก็เคยเรียนมานะครับ ถึงแม้ว่า ผมเรียนแพทย์มาหกปีที่ศิริราชเนี่ยจำได้ว่าเรียนวิชาเภสัชวิทยาเนี่ยนะครับ ตอนปีสาม คาบที่มีเรียนสอนเรื่องยาหรือการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับ ยาสมุนไพรเนี่ยผมให้อย่างมากมีอยู่วันเดียว มีอยู่ สามถึงหก ชั่วโมงเท่านั้น จากการเรียนแพทย์หกปี คุณหมอมีคนออกมาพูดเยอะแยะมากมายว่าอย่ามาบังคับฉันให้จ่ายยาเหล่านี้ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่มันต้องถูกที่และถูกทาง ท่านบอกว่าไม่ได้มีตัวชี้วัด ให้เป็นทางเลือก แต่ท่านตั้ง positive reward เอาไว้ ซึ่งยังดีนะ ยังดีที่ไม่ใช่ negative reinforcement นะ ท่านตั้งเป็น reward ไว้ว่า ใครจ่ายเยอะเนี่ยนะผลตัวชี้วัดคือร้อยละของผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยโรค common และมีการสั่งจ่ายยาสมุนไพรเพิ่ม ใครจ่ายเยอะ โรงพยาบาลไหนจ่ายเยอะ เอาเงินไปเพิ่ม อ่างบอุดหนุน แปลในทางกลับกันก็คือว่าคนที่ไม่ทำตามเป้าไม่ถึงก็ไม่ได้เงินอุดหนุน และท้ายที่สุดมันก็เป็นการบีบไปใน แนวทางเดียวกัน ยาต่างๆเนี่ยนอกจากอันนี้ท่านยังมี guideline ออกมาเทียบเลยด้วยซ้ำว่า พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมเนี่ยจะใช้ยาอะไรแทนนะครับยาห้ารากยาปะสะไพร ฟ้าทลายโจรโดสเท่าไหร่ท่านทำเทียบมาหลายอันเคยมีงานวิจัยไว้แล้วแต่อีกหลายอันท่านประธานยังไม่เคยมีงานวิจัยนะ การทำสิ่งเหล่านี้ท่านต้องทำงานวิจัยศาสตร์ที่มันเป็น non inferiority test เพื่อเทียบว่ายาสมุนไพรต้องโดสเท่าไหร่เทียบกับยาแผนปัจจุบันต้องโดสเท่าไหร่
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมวาโยอัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับท่านประธานกับการอภิปรายงบประมาณแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับในวันนี้ สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้เพิ่มเลยนะครับแต่สำหรับกระทรวงสาธารณสุขนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับถึงแม้งบประมาณแผ่นดินจะเพิ่มมาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กระทรวงสาธารณสุขนี่เพิ่มมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะท่านประธานคิดแล้วเกือบห้าเท่าของค่าเฉลี่ยของงบประมาณแผ่นดินและถ้ารวมของสปสช.เข้าไปด้วยเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกือบยี่สิบเท่า สไลด์ขึ้นได้เลยครับ ก็คงจะไม่กล่าวถึงท่านรัฐมนตรีคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับเดือนนี้เมื่อปีที่แล้วท่านได้เข้าไปแถลงนโยบายที่กระทรวงสาธารณสุขกับพี่น้องชาวสาธารณสุขนะครับ วันนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งปี เป็นอย่างไร สไลด์ถัดไปนะครับ ต้องมาที่นโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยก่อนเลยคือเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรค ท่านบอกว่าท่านจะยกระดับเป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวทำผ่านมาแล้วหนึ่งปีต้องถามผ่านไปถึงพี่น้องประชาชนครับว่า ใช้ได้จริงไหม ปีที่แล้วครับท่านประธานครับโครงการนี้คืออยู่ในโครงการที่หกด้านขวามือ โครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ปีนี้ครับโครงการเดิมนี้โครงการที่หกโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่ไม่มีด้วยบัตรประชาชนใบเดียวอีกต่อไปแล้ว เลิก ตัดทิ้ง เพราะอะไรครับ เพราะทำสำเร็จแล้ว หรือเพราะทำไม่ได้ ท่านพยายามลงทุนครับ บอกว่าบอกว่าจะทำสามองค์ประกอบเชื่อมต่อระบบข้อมูลบริการสุขภาพดิจิทัล Thailand Health Atlas ใครเคยได้ยินคำว่า Thailand Health Atlas บ้างครับ แปลเป็นภาษาไทยว่า แผนที่สุขภาพประเทศไทย อยู่ตรงไหนฮะ หาในขาวคาดแดงไม่มีเลย ท่านบอกท่านทำเชื่อมต่อระบบข้อมูลโอเคแหละผมเห็นแล้วปีที่แล้วท่านทำเฟสหนึ่งไปนะครับลงทุนไปเป็นร้อยล้านปีนี้จะทำต่อเฟสสองคือโครงการพัฒนาระบบดิจิทัล ไอ ดี ไอ ดี อะไรเนี่ย พิมพ์ผิดนะฮะ หรือยังไงครับคือต้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมานั่งพิสูจน์อักษรให้ท่านอีก สองหมื่น กว่าหน้าเลยครับ ในเวลา เจ็ดแปด วันนี่ ท่านบอกว่าท่านจะทำเชื่อมต่อระบบข้อมูลเพื่อให้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้เพื่อให้ refer แบบไร้รอยต่อได้ท่านลงทุนไปปีนี้ทำเฟสสองท่านลงทุนอีกเท่าไหร่รู้ไหมฮะ ยี่สิบสี่ ล้านประหยัดงบมากผมชอบมากคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบกระทรวงสาธารณสุขคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสาธารณสุขทั้งหมดซึ่งรวมสปสช.ด้วย อะไรที่ต้องลงทุนท่านลงทุนไปเลยแต่ลงทุนแล้วต้องให้ได้มรรคได้ผล สไลด์ถัดไปครับ ขออนุญาตโค้ดคำท่านนายกมานิดหนึ่งเมื่อวานซืนวันที่ท่านได้พูดไปวันแรกท่านบอกว่ามีงบในการสร้างเสริมคนให้มีสุขภาวะที่ดีประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านผมพยายามค้นท่านประธาน อันนี้สไลด์นี้ผมเพิ่มมาจากที่ท่านนายกเนี่ยพูดนี่แหละจริงๆผมทำสไลด์เสร็จไปแล้วต้องมาเพิ่มอันนี้เพราะคิดว่าเอ๊ะผมหาไม่เจอหรือเปล่าเปิดดูในข่าวคาดแดงท่านประธานงบสาธารณสุข มีงบเนี่ยคือมันเป็นแผนงานท่านประธานมันเป็นชื่อของแผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างให้คนมีสุขภาวะที่ดีซึ่งในนั้นมีหลายโครงการนะครับปีนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ผมก็เอ๊ะหรือว่าผมตกหล่นไปเลยไปเปิดดู ในเล่ม กองทุนด้วยก็คือสปสชพยายามหาและมีไปหมกอยู่ที่สพชคือสำนักการแพทย์ฉุกเฉินประมาณพันล้านนิดๆนะครับแล้วก็มีอยู่ที่กรมการแพทย์แผนไทยอยู่อีกประมาณสักแปดสิบล้านบวกยังไงก็ไม่ถึง ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้ว เจ็ดหมื่น กว่าล้านนี้เนี่ยสรุปก็คือน่าจะเป็นงบสี่ปี นะครับก็คงจะต้องแก้ไขนิดนึงว่าปีนี้มัน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน นี้เอาไปทำอะไรท่านประธาน เสริมสร้างให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดีผมก็คิดว่าจะไปทำเรื่อง เอ็น ซี ดี ทำเรื่องอะไรต่างๆไม่ใช่ แปดพัน ล้านเนี่ย เอาไปสร้างตึก ผมไม่ได้บอกว่าสร้างตึกไม่ดีบ้านพักคุณหมอบ้านพักคุณพยาบาลนะครับหอผู้ป่วยวิกฤตต่างๆสมควรสร้างครับแต่โดยหลักก็คือสร้างตึก อีกประมาณ สี่พัน ล้านนี่คือซื้อของแล้วนอกนั้นที่เหลือถึงเริ่มจะได้ไปลงทุนนะครับสไลด์ถัดไปครับ ท่านบอกว่าท่านจะเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนโดยการทำสามองค์ประกอบเหมือนเดิมคือหนึ่งพลิกโฉมโรงพยาบาลชุมชนทำระบบการส่งต่อแบบไร้รอยต่อ สร้างเขตเมืองเขตชายแดนพื้นที่เฉพาะ เอามาเรื่องระบบการส่งต่อแบบไร้รอยต่อก็คือ refer ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ เมื่อสักเดือนที่แล้วครับครอบครัวผม ต้องไปผ่าตา ต้องถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์คือโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์นะครับ ต้องลางานไปวันหนึ่ง แล้วขอใบส่งตัวต้องกลับมาขอใบส่งตัว ขอใบส่งตัวเสร็จกลับไปที่โรงเรียนแพทย์โรงเรียนแพทย์บอกว่าใบส่งตัวนั้น ผิดแบบฟอร์มไปขอใหม่ ต้องลาไปวันที่สี่กลับไปโรงพยาบาลแรก ไปให้ออกใบส่งตัวใหม่ แล้วลาวันที่ห้าแล้วค่อยกลับมาโรงเรียนแพทย์ นี่เหรอระบบการส่งต่อแบบไร้รอยต่อ ปีที่แล้วท่านอุตส่าห์ลงทุนเนี่ยพลิกโฉมอะไรต่างๆลงทุน Smart Hospital ไปเกือบหนึ่งร้อยหกสิบล้าน ท่านทำได้แค่นี้เหรอครับ สไลด์ถัดไปครับ และปีนี้เนี่ยนะครับเรื่อง Smart Hospital อะไรนี้ท่านก็ไม่ได้ลงทุนเพิ่มนะมีแต่งบดำเนินการนั่นย่อมหมายความว่าท่านทำเสร็จแล้ว สรุปเสร็จหรือยัง ท่านบอกว่าท่านตั้งเป้าที่จะทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงบัตรทองนี้ได้เพิ่มขึ้นปีหกแปดท่านตั้งเป้าไว้เกือบยี่สิบล้านคนนะท่านประธานถือว่าสูงมากนะ สูงมากๆนับจนถึงตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกสี่เดือนเนี่ยท่านทำได้ประมาณสิบสองล้านแปดเอาจริงๆไม่ได้แย่ท่านประธานว่าด้วยก่อนความเป็นธรรมถ้าดูแค่ตัวเลข แต่เราเห็นว่าโครงการนี้สรุปแล้วอย่างในกรุงเทพเนี่ย ท่านเอาร้านขายยาเข้ามาร่วมบริการด้วยถูกต้องไหมครับ
แต่สิ่งที่ท่านตัดออกคือคลินิกชุมชนถูกปิดไปเป็นเบือโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งถอนตัวออกเพราะ เขาพูดนะฮะ เขาบอกว่าเขาถูกเบี้ยวหนี้ ท่านเลยเอาร้านขายยาเนี่ยเข้ามากองรวมกันแล้วท่านก็บอกว่าใครเป็นหวงเป็นหวัดเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยไปรับยาได้คนเขาก็ไปรับพารากันนะครับแล้วท่านก็นับแล้วว่านี่แหละทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขใช้งบบัตรทองได้โดยสะดวกมากขึ้นแต่จริงๆคือไปรับยาที่ร้านขายยา เอาจริงถึงสุดท้ายแล้วผมคิดว่าเป้าจะไม่ถึงและท่านเองก็ซื่อสัตย์สุจริตคิดว่าเป้าไม่ถึงแน่นอนปีนี้ก็เลยลดเป้าครับจะเกือบยี่สิบล้านเหลือสิบแปดล้านมีทอน นี่ขนาดเอา ยอดจากร้านขายยามาถมแล้วนะ สไลด์ถัดไปครับ แต่ที่ร้ายกาจไปกว่านั้นครับท่านประธานก็คือว่าท่านบอกว่าท่านจะพยายามทำการแพทย์เชิงรุกเข้าถึงประชาชนในชุมชน กลุ่มเปราะบางท่านประธานผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงผู้ป่วยติดเตียงผู้เฒ่าผู้แก่ไม่มีลูกหลานเลี้ยงดูลางานมาไม่ได้ ท่านตั้งเป้าว่า หกแสน คนจะต้องเข้าถึง ตอนนี้ได้ สองแสนห้าหมื่น เหลือสี่เดือน คูณสองไปเลยยังไงก็ได้ ห้าแสน สอบตกอันนี้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยอมรับไม่ได้ ซึ่งจริงๆท่านก็ยอมรับตัวเองท่านเลยปรับลดเป้ามาเหลือ ห้าแสน กว่า กะว่าจะทำให้ได้ในปีหน้า เป็นกำลังใจให้ สไลด์ถัดไปครับ งบสปสชที่ผมบอก เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ได้รับงบเพิ่มขึ้นสูงมาก ย้อนกลับไป งบปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยคือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สปสชบวกมาสิบห้ากว่า คูณตัวเลขได้เกือบเกือบยี่สิบเท่า เราคาดหวังจากสปสช ว่าจะทำอะไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปครับท่านประธาน เอามาหน้าแรกเลย เป้าหมายที่ท่านตั้งกันเองอะแล้วก็ตรวจสอบกันเองคือ เค พี ไอ นะครับ ท่านยังตั้งเท่าเดิมเลยท่านขยับให้ผมสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งได้ไหมเอาไม่ต้องเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ได้เอาตัวล่างเนี่ย ตัวล่างคือตัวชี้วัดที่สำคัญมาก คืออะไรรู้ไหมครับ คือจำนวนของครอบครัวที่จะไม่ล้มละลายจากการเจ็บป่วยซึ่งนี่คือพันธกิจที่ท่านตั้งขึ้นมา ในเมื่อครั้งที่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ท่านทำโครงการนี้ขึ้นมาในยุคนั้นถูกไหมฮะ ว่าไม่ต้องการให้คนไทยเนี่ยล้มละลาย จากการเจ็บป่วย แต่ผมถามว่าไอ้การไปรับยาที่คลินิกเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเป็นหวงเป็นหวัดเนี่ยมันทำให้ล้มละลายไหมไม่ นี่คือพันธกิจของบัตรทองที่จะทำให้คนไทยไม่ล้มละลายเขาเป็นป่วยเป็นมะเร็งรถชนโครมมาต้องผ่าตัดต้องใช้เงินเยอะๆเนี่ยนี่คือพันธกิจที่สำคัญท่านตั้งไว้ว่าไม่เกิน สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ท่านพัฒนาให้ผมเป็นสัก สองจุดสอง ได้ไหม ไม่ได้ เท่าเดิม และไม่มีรายงานด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยถึงหรือไม่ สไลด์ถัดไปครับ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงเรื่องคลินิกชุมชนอบอุ่นผมพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลเอกชนที่เข้ามาร่วมบริการกับรัฐนี่นะครับ ถูกเบี้ยวหนี้หลายโรงพยาบาลถอนตัวออกไป เพราะสปสชถังแตกเอาเงินสดต้นงวดยกมาท่านประธานนักบัญชีกัน ปีหกเจ็ดเงินสดต้นงวดยกมามี แปดพันห้าร้อย ล้าน แปดพันห้าร้อย ล้านนะ ปีที่แล้ว เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ปีนี้ด้วยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์ เหลือเท่าไหร่รู้ไหมท่านประธานดูในสไลด์ฮะ เงินสดต้นงวดของสปสชเหลือสองร้อยล้าน สภาพคล่องอยู่ที่ไหนครับกับองค์กรระดับแสนล้านเงินสดต้นงวดเหลือสองร้อย สไลด์ถัดไปครับ ท่านบอกท่านจะแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างบูรณาการพัฒนามินิธัญรักษ์ Patient Journey ทบทวนกฎหมายมา Patient Journey ก่อนเส้นทางผู้ป่วย ผมเห็นด้วยนะท่านต้องกำหนดเส้นทางของเขาให้ดี ให้เขาไม่ต้องย้อนกลับไป กลับมาเป็นผู้ป่วยอีกรักษาแล้วต้องหายรักษาแล้วต้องไม่กลับไปใช้ยาเสพติดอีกท่านบอกท่านจะทบทวนเชิงกฎหมาย ดูแนวคิดของท่านท่านบอกว่า ผมว่าเรื่องบำบัดคือปลายน้ำขึ้นมาประโยคแรกก็ แม่มันกระแทกเข้าไปในจิตใจหลายกระแทกเลย การบำบัดไม่ใช่เรื่องปลายน้ำท่านประธานการ identify จับให้ได้ว่าเขาคนนี้ผู้เสพคนนี้คือผู้ป่วยไม่ใช่พ่อค้าเอาเขาไปบำบัดแล้วทำ patient journey ให้ดีไม่ให้เขากลับมาอีกครั้ง นี่คือต้นน้ำที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้และสิ่งสำคัญคือทำให้คนไม่เป็นผู้ป่วยเพิ่ม health literacy ต้องฝากกรมอนามัยด้วยซึ่งทำงานได้ดีอยู่แล้ว ท่านบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามมียาบ้าในครอบครองแค่เม็ดเดียวก็จะต้องถูกจับและยึดทรัพย์ หมายความว่าท่านตรีตาไปแล้วว่าหนึ่งเม็ดนั้นเป็นพ่อค้ายา ท่านบอกท่านจะทบทวนเชิงกฎหมาย ท่านอาจารย์ชลน่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านอุตส่าห์ปรับ assumption of law เรื่องหน่วยการใช้กี่หน่วยผมยังไม่ลงแต่ท่านปรับ ว่าบทสันนิษฐานเดิมนะสันนิษฐานว่าใครมีสิบห้าหน่วยการใช้เป็นพ่อค้ายา ท่านปรับเป็นหนึ่งหน่วยเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นผู้ป่วย การกลับจากการสันนิษฐานว่าเป็นพ่อค้ามาเป็นผู้ป่วยเนี่ยเริ่มมาถูกทางแล้วส่วนเรื่องจำนวนเดี๋ยวไปว่ากัน แต่ท่านพลิกกลับอีกแล้ว ของท่านคือหนึ่งเม็ดยึดทรัพย์จับขังคุก เฮ้ยไม่ได้ แล้วท่านบอกท่านจะพัฒนามินิธัญลักษณ์ผมเปิดพยายามค้นแล้วมีค่าใช้จ่ายที่จะไปอุดหนุนในเรื่องของมินิธัญลักษณ์อยู่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านจริงๆเรื่องยาเสพติดเนี่ยมีอยู่หลายส่วนมากเดี๋ยวจะมี เพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านมาพูดต่อไป แต่สรุปแล้วเนี่ยการพัฒนามินิธัญรักษ์ของท่านก็คือเพิ่มเงินอุดหนุนลงไปร้อยกว่าล้าน ในธัญรักษ์เดิม สไลด์ถัดไปครับ ท่านบอกท่านจะยกระดับเศรษฐกิจสุขภาพต่อยอดภูมิปัญญาไทยเพิ่มมูลค่าการแพทย์ให้สูงขึ้น เศรษฐกิจสุขภาพมาถึงปุ๊บต่อยอดภูมิภูมิปัญญาไทยก่อนเลยนะ แล้วท่านก็เลยออกนโยบายนี้มาสไลด์ถัดไปครับ ต้องใส่กรอบทองไว้ให้เลย คือตั้งเงินระวัง ตั้งเงินรางวัลให้เบิกจ่ายยาสมุนไพร สไลด์ถัดไปครับ แล้วท่านไปตั้งที่ไหน ท่านตั้งในโรงพยาบาลแพทย์แผนปัจจุบัน ผมไม่ได้บอกว่ายาสมุนไพรไม่ดี ผมเองก็เคยเรียนมานะครับ ถึงแม้ว่าผมเรียนแพทย์มาหกปีที่ศิริราชเนี่ยจำได้ว่าเรียนวิชาเภสัชวิทยาเนี่ยนะครับตอนปีสาม คาบที่มีเรียนสอนเรื่องยาหรือการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับยาสมุนไพรเนี่ยผมให้อย่างมากมีอยู่วันเดียวมีอยู่ สามถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นจากการเรียนแพทย์หกปี คุณหมอมีคนออกมาพูดเยอะแยะมากมายว่าอย่ามาบังคับฉันให้จ่ายยาเหล่านี้ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่มันต้องถูกที่และถูกทางท่านบอกว่าไม่ได้มีตัวชี้วัดให้เป็นทางเลือก แต่ท่านตั้ง positive reward เอาไว้ซึ่งยังดีนะยังดีที่ไม่ใช่ negative reinforcement นะท่านตั้งเป็น reward ไว้ว่าใครจ่ายเยอะเนี่ยนะผลตัวชี้วัดคือร้อยละของผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยโรค common และมีการสั่งจ่ายยาสมุนไพรเพิ่ม ใครจ่ายเยอะโรงพยาบาลไหนจ่ายเยอะเอาเงินไปเพิ่ม งบอุดหนุนแปลในทางกลับกันก็คือว่าคนที่ไม่ทำตามเป้าไม่ถึงก็ไม่ได้เงินอุดหนุน และท้ายที่สุดมันก็เป็นการบีบไปใน แนวทางเดียวกัน ยาต่างๆเนี่ยนอกจากอันนี้ท่านยังมี guideline ออกมาเทียบเลยด้วยซ้ำว่า พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมเนี่ยจะใช้ยาอะไรแทนนะครับยาห้ารากยาปะสะไพร ฟ้าทลายโจรโดสเท่าไหร่ท่านทำเทียบมาหลายอันเคยมีงานวิจัยไว้แล้วแต่อีกหลายอันท่านประธานยังไม่เคยมีงานวิจัยนะ การทำสิ่งเหล่านี้ท่านต้องทำงานวิจัยลักษณะที่มันเป็น non inferiority test เพื่อเทียบว่ายาสมุนไพรต้องโดสเท่าไหร่เทียบกับยาแผนปัจจุบันต้องโดสเท่าไหร่ ท่านยังไม่ได้ทำยังทำไม่ครบยังทำไม่พอเพียง อย่าให้ใครเขากล่าวหาท่านอย่าให้ใครเขากล่าวหาว่าประเทศไทย ใช้คนไทยเป็นหนูทดลองผมเองก็ไม่เชื่อว่าเป็นแบบนั้น สไลด์ถัดไปครับ กรมการแพทย์แผนไทยได้งบเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมว่างบประเทศเราเพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะกรมการแพทย์แผนไทยบวก สามสิบ เพิ่มมา หนึ่งร้อยสิบ ล้านเป้าหมายคืออะไรครับท่านดู เป้าหมายคือเพิ่มมูลค่าตลาดสมุนไพร ทำให้ market ตรงนี้มันโตขึ้น ผมก็ไม่อยากที่จะไป conspiracy อะไรกับท่านรัฐมนตรีว่าท่านมีญาติที่นามสกุลเดียวกันแล้วเขาเป็นเจ้าของ ร้านขายยาสมุนไพรอ่ะ ผมเข้าใจว่าแล้วไม่งั้นเรามีญาติแล้วเราก็ห้ามทำเรื่องนี้เหรอคงไม่ใช่ผมเข้าใจนะแต่ว่าพอท่านตั้งเป้าหมายแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ท่านก็จะถูกครหาแบบนี้ว่าอ๋อ ไม่ได้ว่าเขาจะเข้ามาจ่ายยาขายยาให้โรงพยาบาลรัฐแต่เพิ่มตลาดโดยรวมเขาก็ได้ประโยชน์อยู่ดี แบบนี้ท่านก็ต้อง clarify ให้ได้อย่าให้ใครเขามากล่าวหาแบบนี้ สไลด์ถัดไปครับ อันนี้ผมก็เข้าใจอีกว่าท่านต้องสนองตอบนโยบายท่านนายกทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ เพิ่มการแพทย์แผนไทยการแพทย์สมุนไพร ผมก็คิดว่าท่านจะไปทำซีรีส์ แบบเรื่องหมอหลวง มาริโอคิมเบอรี่ชอบมากเลย ชอบมาริโอรุ่นน้องที่เซนต์โดมินิก แต่ท่านไม่ทำ ท่านเอาตังค์สามสิบ ยี่สิบ สามสิบล้านนี่ไปทำอะไรครับ ไปจัดอีเวนต์ ยี่สิบล้านกว่าเนี่ยจัดอีเวนต์ถนัดมากจัดอีเวนต์ สไลด์ถัดไปครับ ผมเห็นอยู่อย่างเดียวเอาเอาลงก่อนเอาลงก่อน ผมเห็นอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่ ดูเป็นมรรคเป็นผลมีกายหยาบให้จับต้องได้อะในโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร ของทางรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ก็คือการสร้างตึก ท่านตั้งใจสร้างตึกขึ้นมาหนึ่งตึก คือศูนย์อาคารสาธารณสุขนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ตั้งงบปีหกเก้าเสร็จเลยเจ็ดสิบอ่าดีมากผมชื่นชมจะได้ไม่เป็นภาระรัฐบาลถัดไปตอนปีเจ็ดหนึ่งสร้างเร็วไปไวใช้ได้สร้างหนึ่งตึกถ้วนผมให้เพื่อนสมาชิกทายครับ ท่านประธานลองทายไปกับผมครับพี่น้องประชาชนทางบ้านลองทายไปกับผมครับ ว่าตึกหนึ่งที่สร้างเนี่ยออกมาเป็นกายหยาบ สร้างที่ไหน ทราบไหมฮะ พี่นนท์ทราบไหมฮะ ผมใบ้ให้ ท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็นสสจังหวัดอะไร เฉลยขึ้นฮะ สร้างที่สุโขทัย ทำไมต้องสร้างที่สุโขทัย อ๋อ ราชธานีเก่า นะครับแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณต้องมาตั้งแต่รากเหง้าสมัยสุโขทัยแล้วอยุธยาได้ไหม ไปสสเต้ได้ไหมทวีวงโตทวีวงได้ไหมทำไมต้องสุโขทัยอ่ะ ถ้าเป็นผมผมไม่กล้านะท่านประธาน จะถูกคอรหาเอาได้แต่ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีมีเหตุผลที่ดี มาเล่าให้ฟังหน่อย หรือฝากกรรมาธิการงบประมาณไปเจาะดูหน่อยสิว่าทำไมต้องสุโขทัย สไลด์ถัดไปครับ ท่านบอกว่าท่านจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรให้อสม มีนโยบายในเรื่องของสวัสดิการค่าตอบแทนไม่ได้บอกด้วยนะว่าจะเพิ่มสวัสดิการและค่าตอบแทนเขียนขึ้นมาเฉยๆว่าสวัสดิการค่าตอบแทน อาจจะลดก็ได้ไม่รู้แต่หนี้สินเนี่ยจะลดให้สื่อสารสร้างความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น ทำถึงไหน สไลด์ถัดไปครับ นี่เลย พานับขาบ ท่านบอกว่าเคส เอ็น ซี ดี มันเยอะนะครับพวกเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้ แล้วมันโหลดงานโรงพยาบาลเยอะมากผมเห็นด้วย แล้วก็ทำให้สุขภาพของประชาชนเสียหายไปเยอะนับขาบเป็นสิ่งที่ดีนับแคลอรี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ไม่ใช่ทางออกของทุกปัญหาด้านขวานี่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะคุณหมอก็ทำกันมาผมก็ไปไปเอามาไม่รู้เครดิตใครก็ไม่รู้นะครับขออนุญาต ท่านบอกว่าเคส เอ็น ซี ดี เยอะให้นับขาบพอนับขาบเสร็จปุ๊บเคสมันจะลดลงพอเคสมันลดลงปุ๊บเนี่ย งานของคุณหมอเนี่ยก็จะลดลง คุณหมอก็จะลาออกน้อยลงการใช้ยาแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยลดไขมันลดความดันเลือดเนี่ยมันแพง เปลี่ยนเป็นยาสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยโรงพยาบาลก็จะขาดทุนน้อยลงนับขาบอย่างเดียวแก้ได้ทุกปัญหาแก้ได้ทั้งระบบรัฐมนตรีผ่านนับขาบ สไลด์ต่อไปครับ ท่านเลยตั้งงบนับขาบมา หนึ่งพันสองร้อย ล้านปีนี้ปีแรก จัดสรรบริการสร้างเสริมสุขภาพควบคุมโรค เอ็น ซี ดี ปีแล้วไม่มีนะหกแปดมีปีเนี้ยหกเก้ามีโผล่มา หนึ่งพันสองร้อย ล้านผมเชื่อแหละให้ความเป็นธรรมไอ้ หนึ่งพันสองร้อย ท่านไม่คงไม่ใช่ไปนั่งทำนับขาบอย่างเดียวคงทำหลายอย่างมาเล่าให้ฟังหน่อย ฝากท่านกรรมาธิการงบประมาณด้วยไปดูเรื่องนับขาบเรื่อง เอ็น ซี ดี ให้ผมนิดนึงว่า หนึ่งพันสองร้อย นี่ไปทำอะไร สไลด์ถัดไปครับ ย้อนมาที่ท่านนายกนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็แทรกเพิ่มขึ้นมาท่านบอกท่านจะส่งเสริมการผลิตแพทย์พยาบาลบุคลากรเนี่ย สี่หมื่นสองพัน ซึ่งอันเนี้ยอันนี้รวมหลายอันไม่ได้รวมหมออย่างเดียวท่านบอกท่านจะกระจายแพทย์ไปสู่ชนบทไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คนต่อปีผมมาดู เค พี ไอ เค พี ไอ ในการผลิตแพทย์ปีนี้หายไป ปีอื่นๆมีนะว่าจะผลิตแพทย์เท่าไหร่กี่คนคุณหมอจะต้องเรียนจบสอบได้ใบประกอบวิชาชีพไม่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี หายไปแล้ว ว่างเปล่าแต่สิ่งที่ท่านเพิ่มขึ้นมาคือ ท่านตั้งเป้า drop off ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากเลย ก็คือหมอจบไปปุ๊บลาออกไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอางี้ละกันท่านจะเพิ่ม retention rate คือลด intention to quit มาถูกทางแล้ว แต่ท่านมีทั้งสองอย่างได้ไหมทำไมไปลดอันนึงอ่ะ อันเก่าหายไปไหน แล้วท่านตั้งเป้าว่าจะกระจายแพทย์ไปสู่ชนบทไม่น้อยกว่าปีละ หนึ่งพัน คนผมให้ข้อเท็จจริงนิดนึงผมให้ตัวเลขแม็กซิมัมเลยปัจจุบันในประเทศผลิตไทยประเทศไทยเนี่ยผลิตแพทย์ได้ประมาณปีละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย คน อยู่ในระบบของราชการจริงๆเนี่ยนะอย่างแย่ที่สุดตอนนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน และท่านตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน คนคือท่านไม่ต้องตั้งเป้าก็ได้คือนี้ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้เพราะมันเดินไปถึงอยู่แล้วนึกไหมฮะท่านต้องตั้งเป้าหมายให้มันสูงขึ้นให้มัน challenge มากขึ้น สไลด์ถัดไปครับสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้จริงๆผมค้านมาตลอดท่านประธาน World Expo ที่โอซาก้าเนี่ยให้สบสเป็นคนจัดเข้าใจว่ามันเป็นธีมสุขภาพผมนั่งมากรรมาธิการงบตั้งแต่ปีหกหกนั่นแหละขอปีแรกปีหกหกผมก็ถามแล้วก็บอกไปกันทั้งโลกยังไงก็ต้องไปท่านตั้งงบมาเกือบพันล้านจัดอีเวนต์เป็นอีเวนต์ที่แพงมากนะครับ ปีงบประมาณหกเก้าผมถามมาตั้งแต่ตอนนู้น วันนี้ขอถามอีกรอบหนึ่ง งบประมาณหกเก้าเบิกจ่ายหนึ่งตุลาหกแปด อีเวนต์นี้จบสิบสามตุลา มีเวลาสิบสามวัน กับงบสองร้อยห้าสิบล้านเอาไปรื้อถอนมันเยอะไปไหมท่านประธาน ฝากทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยครับขอบคุณครับ